เอ้ายุงกัดแล้วก็
เอาไหมลูก ไม่อิ่มเหรอ อิ่มแล้วอยากกินกล้วยเหรอ
มันอิ่มแล้วแม่
เอาตัวนี้
ขอบคุณครับ
อะไรถ่ายวิดีโอเหรอ
เอ้าอาปากทำไม
หืม อะไร
แม่อาปาก
เอาใหม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ย
อยากให้มันเป็นยังไงกระโดดงับเลยเหรอ
ให้มันเด้
ปั๊บลงไป
รอบรอบ
ยิงบังเลย
ถอยตัวเองอ่ะ เห็นปะ
เห็นอยู่
อ่ะลูก
เอามาแจกลงไปแจกข้างล่างลงไป
เก็บข้างล่างเหรอ
โอ้ยน่ากลัว
ไก่มะม่วงมันจะกินดี
น่ากลัวผิวก็ไม่กล้าแบะมันดูน่ากลัว
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
ให้มันกินตัว อ่ะลองให้ดูแล้วกัน เนี่ยอร่อย เฮ้ยมันเก็บ
อืม